ผมได้เห็นคลิปฝรั่งคลิปหนึ่งนะครับ เขาสอนนักบอลของเขา เขาบอกเลยนะว่า เฮ้ย ได้บอลแล้วเนี่ย พยายามส่งบอลไปข้างหน้าทะลุช่อง อย่าคืนหลังนะ เขาตะโกนเลยนะ แบบพูดเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย ผมจับใจความได้ว่า อย่าคืนหลัง พยายามได้ไปข้างหน้า นั่นแหละ ใช่เลย พอนักบอลพยายามที่จะส่งบอลทะลุช่องส่งไปข้างหน้านะครับ หรือพยายามใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับ เขาให้กำลังใจ เขาแสดงถึงความมั่นใจ ทำให้นักบอลมั่นใจว่านี่แหละใช่ถูกต้องแล้ว เขาย้ำเตือนนักบอลให้รู้ว่าสิ่งที่นักบอลทำนั้น เป็นความคิดที่ถูกต้องในการเล่นบอล แล้วรู้ไหมครับว่าแค่สิ่งเล็กเหล่านี้เราทำทุกวันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เรารู้แล้วใช่ไหมทำไมนักบอลยุโรปถึงเก่งกว่านักบอลไทย ในขณะที่ฝรั่งเขาสอนนักบอลเขาบอกว่า อย่าคืนหลังเนี่ยแบบฝึกเนี่ยอย่าคืนหลัง พยายามส่งไปข้างหน้าให้ได้จ่ายทะลุช่องให้ได้เนี่ยเป็นแผงอย่างเงี้ย แต่ในการฝึกสอนของนักบอลไทยเป็นไง อาจจะไม่ใช่ทุกทีมแต่ผมเชื่อว่ามันเป็นส่วนใหญ่อะ คำว่าคืนหลังมาแน่นอนนะครับคำว่าเล่นง่ายมาแน่นอน คำว่าอะไร อย่าเล่นเยอะ เล่นง่ายๆ อย่าเลี้ยงเยอะ เนี่ยมันแน่นมากเลยส่งคืนมา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับมันจะมีคำพวกนี้ให้เราทำแบบนั้นทำในสิ่งที่ตรงข้ามกับกับสิ่งที่ฝรั่งเขาพูดอ่ะผมไม่ได้ยกย่องฝรั่งนะครับ แต่ผมแสดงเห็นถึงว่ามันมีมุมมองแบบนี้มันมีรูปแบบแบบนี้ที่ทำให้นักบอลมันมีสาเหตุ มันมีสาเหตุที่ทำให้นักบอลของพวกเขาอะเล่นบอลเก่งและเหนือชั้นกว่าเรา ในขณะที่เขาสนับสนุนให้เราให้เขาเล่นบอลในแนวลึกแบบเล่นบอลทะลุช่องทิศทางตรงและทะแยงไปด้านหน้า เรากลับเป็นไงเราบอกว่า มันเสี่ยง เดี๋ยวเสียบอลโตโต้กลับยิงประตูใช่ ผมเห็นหลายทีมโดโต้กลับยิงประตูมาเยอะแล้วแล้วไงต่อล่ะนักบอลได้อะไรนอกจากความกลัว เอาแต่สร้างนักบอลให้กลัวคู่ต่อสู้ให้กลัวการเล่นในสถานการณ์ที่มันกดดัน พอโตไปพอเจอสถานการณ์ที่มันกดดันจริงๆแล้วมันต้องทำให้ได้อะมันก็ไม่ได้ไงไม่ต้องแปลกใจมันก็เป็นอย่างนี้แหละ เราอยากบอลให้นักบอลไทยเก่งและกล้าเราเราอยากให้นักบอลไทยไม่เป็นอัพหรือแบบคนที่ชอบส่งคืนหลังเราอยากให้นักบอลไทยกล้าเล่นใช้ความสามารถเฉพาะตัวเราอยากให้นักบอลไทยส่งไปข้างหน้ามากขึ้น แต่เราไม่สร้างเขาอะนอกจากไม่สร้างแล้วยังใส่ความคิดอะไรบางอย่างในตัวของพวกเขา นี่แค่แบบฝึกเดียวนะครับที่ผมไปเห็นมาแค่แบบฝึกเดียวก็บ่งบอกถึงรากฐานที่ที่ที่ทำให้เราเห็นน่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบอลไทยอะ ผมถึงบอกหลายๆครั้งไงว่าพวกยุโรปพวกฝรั่งเขาบังคับเลยมันเป็นแบบฝึกที่เป็นเงื่อนไขบังคับ เป็นสิ่งที่เขาเน้นย้ำและต้องทำ เพื่อที่สร้างนักบอลให้ให้นักบอลเขารู้ว่าเฮ้ย ช่องมันแน่นขนาดนี้พื้นที่มันน้อยขนาดนี้อีกฝ่ายเยอะขนาดนี้ ก็ต้องส่งทะลุช่องไปด้านหน้าให้ได้ ส่งไปด้านหน้าให้ได้ใช้ทิศทางตรงและทะแยงให้ได้ ถ้าไม่ได้แบบนี้ครับ ก็ต้องมาพัฒนาความสามารถร่างกายไหมความคล่องตัวการส่งบอลในระยะต่างๆความแม่นยำในการส่งวิสาการกีฬาใส่มาดิ แล้วเราจะตกใจนะว่าเวลาเราเจอทีมระดับยุโรปอะเราเล่นรับดีแค่ไหนก็โดนจ่ายทะลุทุกครั้งอะ ยิ่งจะเจอทีมอเมริกาใต้นะครับผมบอกได้เลยนักบอลไทยโดนยกข้ามหัวโดนยกข้ามแผงหลัง <laughs> ตัวสูงแค่ไหนก็โดนยกข้ามได้นะครับ เพราะพวกนี้มันเล่นละเอียดจริงๆนะครับพวกเขาเล่นละเอียดมากๆเขาเล่นแทบจะแบบชิดหน้ากรอบเขตโทษเราเลยอ่ะและเขาไม่ลนลานที่จะส่งบอลทะลุช่องด้วย ไม่มีนะครับคืนหลังเพื่อที่จะแบบไปตั้งเกมอ่ะคืนหลังเพื่อที่จะเล่นต่อไปข้างหน้าอย่างเดียว ด้วยความรวดเร็วด้วยต่อเนื่องเลย ผมรู้เลยทันทีเลยนะว่าทีมชาติไทยจะจะดันขึ้นได้ไม่สูงอ่ะ เดี๋ยวก็จะโดนแบบ โดนกดใส่กดใส่เอาอ่ะ ทุกคนพอจะเห็นเรื่องราวเหล่านี้ไหมและสิ่งเนี้ยมันดูเหมือน เหมือนเป็นการอะไรมันเหมือนมีเหตุผลที่เราจะต้องไม่เล่นเสี่ยงอ่ะที่เราไม่อยากจะเสียบอลที่เราไม่อยากจะแบบส่งไปแล้วมันกลัวพลาดอย่างเงี้ย เพราะมันเป็นเกมที่เข้มข้นมากอาจจะเป็นเกมที่บ่งบอกตัดสินถึงแชมป์เงินรางวัลหรือก็ตามอ่ะ ซึ่งความจริงที่ทุกคนต้องรู้นะก็คือ มีหลายทีมมีนักบอลไทยหลายคนได้รับเงินรางวัลได้ถ้วยแชมป์มากมายนะครับ แต่ไปต่อไม่ได้ในระดับเอเชีย ในระดับยุโรปในระดับโลก อาจจะไม่ต้องไปถึงขนาดแบบไปต่างประเทศอะแต่ความสามารถมันต้องถึงไง ก็ถ้าอยากเล่นบอลเก่งจริงอยากไปต่อจริงอยากแบบ เอาชนะพวกเก่งได้ในระดับโลก ก็ต้องทำให้ถึงนะครับ ต้องมีมาตรฐานที่สูงแบบนี้ ผมไม่ได้กดดันหรือบอกว่าแบบนักบอลไทยไม่เก่งเอ่อ เราคงได้แค่นี้ไม่ใช่นะครับเราพัฒนาต่อได้ แล้วจะพัฒนายังไง ผมยกตัวอย่างแบบฝึกไปแล้วที่ฝรั่งเขาทำอ่ะ มีสักกี่คนหรือกี่ทีมที่ทำนะครับ ที่จะบอกว่าโอ้เยี่ยมมากเลยเสียบอลไม่เป็นไร น้องพยายามใช้ทิศทางตรงและทะแยงไปเดินหน้าน้องพยายามจ่ายทะลุช่องน้องพยายามเลี้ยงหลบเอาชนะคู่ต่อสู้เยี่ยมมากนั่นแหละสิ่งที่พี่ต้องการ มีสักกี่คนที่พูดอย่างนี้กับเรา ไหนพลาดตรงไหนอ๋ออืมช้าไปใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพัฒนาตรงนี้นะเดี๋ยวฝึกสเต็ปตรงนี้อ่าจะช่วยให้เราเลี้ยงหลบเจ๋งขึ้น เห็นไหม เดี๋ยวกินอันนี้นะทำให้เรามีแรงอย่างเงี้ย มีแรงในการเลี้ยงหลบ เชื่อไหม <laughs> แค่ที่ผมเล่าอ่ะทุกคนก็รู้สึกถึงความกดดันแล้วอ่ะ แล้วผมคิดว่าพอทุกคนไปเล่นบอลทุกคนก็จะรู้สึกสบายมากเลยนะว่าแบบโอ้โห โดน <laughs> โดนโค้ชเอยบอกขนาดนี้กดดันขนาดนี้มา อารมณ์เหมือนเราเข้าไปฝึกเองเลยใช่ไหม อารมณ์เหมือนเราเข้าไปฝึกการส่งบอลทะลุช่อง การที่แบบโดนบังคับนะครับโดนตั้งเงื่อนไขเป็นกฎเลยนะครับว่าห้ามส่งคืนหลังพยายามส่งทะลุช่องข้างหน้าให้ได้ แล้วไม่ต้องบอกผมเลยนะว่าไม่มีช่องมันแน่นมันอะไร มันแน่นเพราะอะไรมันไม่มีช่องเพราะอะไรอ่ะเพราะเราไม่เห็นหรือเปล่าหรือเพราะเราไม่กล้าพอหรือเพราะเรากลัวเสียแล้วกลัวเสียแล้วไงต่อแล้วมันจะไปต่อในระดับเอเชียได้ไงในเมื่อแค่นี้ก็กลัวเสียผมจะไม่ว่าทุกคนเลยนะว่าทุกคนแบบถ้าใช้ทิศทาง ตรงและทะแยงพยายามไปด้านหน้าแล้วเสียบอล ผมจะปรบมือให้ด้วยซ้ำเพราะการที่ทุกคนคืนหลังบอลบ่งบอกถึงว่าทุกคนกลัวอยู่นะครับ ในแง่ของแท็กติกหรือวิธีการอะไรบางอย่างที่เราเรียนรู้มาจะบอกว่าเป็นการล่อคู่ต่อสู้แต่ผมถามแค่เนี้ย เราเวลาเราก็ล่อคู่ต่อสู้มาเรากลัวเสียบอลไหมล่ะ เรากลัวเขาจะแย่งได้ไหม แล้วถ้าเกิดเราส่งคืนไปอีกฝ่ายก็มากดดันเหมือนเดิมบังคับให้เราส่งทะลุช่องไปด้านหน้า แล้วเราก็คืนหลังคืนหลังไปเรื่อยๆจนถึงสุดเส้นหลังสนามแบบ หน้าประตูของเราอ่ะ เราจะเตะออกหลังใช่ไหมผมถามแค่เนี้ย คุณจะเตะออกหลังใช่ไหม หรือคุณจะบอกว่าเคลียร์ทิ้งไปด้านหน้านู่นนี่นั่นผมบอกเลยนะพลาดแล้ว เพราะมันเข้าทางอีกฝ่ายอีกฝ่ายเก็บบอลเบิ้ลบอลสามสี่จังหวะเข้าสู่หน้าประตูพร้อมยิง นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในโลกฟุตบอลโดนแน่ ผมบอกทุกคนเลยนะว่าถ้าเราไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงในตอนเนี้ย อีกฝ่ายจะกดเราจนถึงเส้นหลังสนามถึงหน้าประตูเราและทำให้เราเตะเข้าประตูตัวเองเข้าใจปะ เพราะว่ามันจบด้วยการที่เราคืนหลังไงล่ะ ไม่เสียมุมก็เตะเข้าประตูตัวเองอ่ะ ใช่ไหมล่ะ ที่ผมต้องพูดยาวอ่ะเนี่ยมันเป็นจุดที่ผมยอมไม่ได้ไง ผมเห็นทีมชาติไทยมานานแล้ว เป็นสิบปีแล้วเรายังคงวนเวียนกับเรื่องพวกนี้เราคงวนเวียนกับความกลัวเรื่องเดิมๆอ่ะ ทำไมนักบอลไทยถึงแบบเขาเรียกไงคาดไม่ถึงมาตรฐานยกระดับไม่ได้สักทีรู้ป่ะเพราะอะไร เพราะเราไม่กล้าแม้แต่จะเอาตัวเองไปแตะในสถานการณ์ที่มันกดดันแบบนั้นไง เอาแค่ฝึกอย่างเดียวนะไม่ถึงกับแบบต้องไปต่างประเทศเอาแค่ฝึกสถานการณ์แบบนั้นบ่อยๆอ่ะ เราไม่ค่อยเลยถูกไหมหรือถ้ามีบ้างนะครับถ้ามีบ้างนะมันก็จะเป็นเกมแมตช์ใหญ่ๆเจอทีมใหญ่หรือว่าแบบคุณจะเจอแบบห้านาทีสิบนาทีจากนั้น ก็แบบคุณเจอไม่กี่ครั้งอ่ะเจอไม่กี่รอบอ่ะ ในขณะที่พวกยุโรปเขาเจอเป็นประจำนะครับ เขาบอกเลยนะครับสบายแล้วอย่างเงี้ย เขาบีบแค่นี้แล้วโอ้บีบแค่สามคนเองชิล มาเดี๋ยวเบิ้ลบอลสามสี่จังหวะโป๊ะหลุดเลย แล้วก็เราจะงงนะว่าแบบเราเตรียมทีมมาอย่างนี้เป็นอาทิตย์เป็นเดือน หลุดง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอใช่คำตอบคือใช่แน่นอน เพราะเขาอย่างนี้ตั้งแต่เด็กแล้ว ที่ผมบอกไงแบบฝึกอะไรอ่ะ และนี่แหละครับคือรายละเอียดเห็นไหมว่าแบบแค่ผมยกตัวอย่างแบบฝึกเนี่ย มันบ่งบอกถึง สิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ได้เลยถูกป่ะ ไม่ใช่แค่ทีมชาติไทยอ่ะไม่ใช่แค่บอลไทยมันมันหมายถึงตัวเราที่เราเผชิญกับสิ่งแวดล้อมต่างๆด้วย ใครที่อยู่สโมสรคาเดมี่น่าจะรู้ดีนะครับ ฟุตบอลมันง่ายมากครับเมื่อเราเล่นยังไงเล่นดีไม่ดีสุดท้ายมันจะจบด้วยคำว่าสามอย่างคือแพ้เสมอชนะ โอเคป่ะ แต่ถ้าเราชนะเราอยากชนะเราอยากชนะด้วยอะไร มันไม่ใช่แค่ว่าคำว่าฉันอยากชนะฉันจะเต็มที่ใส่ให้เต็ม วิ่งอย่างเดียวเหรอ แบบฝึกนี้ล่ะได้ทำได้ฝึกหรือยังนะครับ และต่อให้เราอยากฝึกสิ่งแวดล้อมไม่ต้องการให้เราทำมันก็จะเป็นปัญหาอีก เราเห็นถึงความแบบ <laughs> ความวุ่นวายในการที่จะแบบแก้ปมตรงนี้ของระบบบอลไทยหรือเปล่า